สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ LANNA ก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสั้นที่อยากให้ทุกคนฟังเลยนะคะ แล้วชื่อของเรื่องนี้ก็คือ สมุดบันทึกที่เต็มไปด้วยความล้มเหลว อืม อะไรคะ หรือว่า The Notebook Full of Failures ทำไมถึง failure <laughs> แนวคิดของเรื่องนี้ก็คือการมองความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ เรื่องโอ้อืมเรื่องย่อของเรื่องนี้ก็คือนักวิทยาศาสตร์ผู้มีชื่อเสียงคนหนึ่งมีสมุดบันทึกเล่มเล่มหนาที่เต็มไปด้วยผลการทดลองที่ผิดพลาดและความล้มเหลวที่เขาเคยทำไว้เพื่อนร่วมงานต่างแปลกใจที่เขาเก็บมันไว้ไม่ยอมทิ้ง วันหนึ่งเขาก็เปิดสมุดบันทึกนั้นและกล่าวว่าสมุดเล่มนี้คือแผนที่ที่บอกว่าเส้นทางไหนที่ไม่ควรเดินและทุกความทุกความล้มเหลวในนี้คือรากฐานของเอ่อของของความสำเร็จทุกอย่างที่ฉันมีในวันนี้ เขาสอนว่าจงยอมรับความล้มเหลวอย่างกล้าหาญเพราะมันคือครูที่ดีที่สุดก็ใช่เลยค่ะทุกคนใช่ไหมคะ คือเราต้องแบบเรียนรู้จากประสบการณ์ตัวเองแล้วก็มันหมายถึงว่าเราต้องเรียนรู้จากสิ่งที่เราผ่านไปแล้วก็เพราะว่าเราก็พยายามดีที่สุดแล้ว คือเราทำทุกอย่างก็ไม่เป็นไรนะคะ ข้อคิดของเรื่องนี้ก็คือความล้มเหลวคือข้อมูลที่มีค่าจงเก็บมันไว้เรียนรู้และพัฒนา ไม่ใช่ทิ้งมันไปเพราะความอับอาย ก็ถูกแล้วใช่ไหมคะทุกคน คือแบบว่าเราไม่ต้องแบบซีเรียสขนาดนั้น เราไม่ต้องแบบเครียดขนาดนั้นเรื่องเครียดเรื่องในอดีต เราไม่ต้องแบบคิดเยอะๆเกี่ยวกับมันใช่ไหมคะ เพราะว่าอย่างนี้ก็มันผ่านไปเราก็แค่เดินต่อไปเลย <laughs> ไม่ต้องคิดมาก ใช่ไหมคะทุกคนก็อย่างนี้ก็ขอบคุณที่ดูนะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ว่าคิดยังไงบ้างกับเรื่องนี้แล้วก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ